ไม่เต็มเชียงใหม่ไม่ใหญ่ลำปางไม่ปังพิจิตรไม่ตุ่มสงขลา
ช่วงฮาอีหลีเด้อตอนก่อน CountDOWN ปาร์ตี้มื้อแลง
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่ อ๋อ มาขายลาบ หลวงเทศศรียศแห่งซิทคอมช่องวันจะต้องมาขายลาบ
ข้อสอบเป็นบทความเชิงวิชาการ
เออ
ที่เราเรียบเรียงเนื้อหาจากการประมวลความรู้ประสบการณ์
ไอ้น้องน้อง โทษโทษโทษคือเห็นนั่งอยู่นานแล้วไม่คิดจะสั่งอะไรกินกันเหรอครับ
ผู้ประกอบข้อเดี๋ยวผมขออ่านหนังสือก่อนนะครับเพราะว่าผมต้องไปสอบตำรวจครับ
เออ แป๊บนึงนะครับ ครับ
เออแต่บอกไว้ก่อนนะอ่านหนังสือตรงนี้มันจะเงียบไม่ได้นะจะบอกให้
เอานั่นสิแล้วทำไมนายไม่ยอมไปอ่านที่หอเรามันสงบกว่านี้นะในโรง
ไม่ได้โดมถ้าเราไปอ่านที่หอเนี่ยอ่านที่ห้องของเราเนี่ยนะเตียงตื่นแน่เลย
อืม ทำไมล่ะ
เพราะว่าเตียงอ่ะเตียงมันนอนไงเตียงนอน
อ๋อ
อันนี้เป็นมุกบริษัทที่เราจำเป็นต้องเล่นนะเราห้ามไม่เล่นไม่ได้นะมุกบริษัทอะ
เตียงนอนไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวยังไงมันก็ตื่น
มันตื่นไม่ได้เพราะว่าเตียงมันนอน
ตื่นได้สิมันมีนาฬิกาปลุกไง
เอ อสองมุกแล้ว
แน่ เอาเลยมุกบริษัท
มุกบริษัทเล่นสองมุกแล้ว
มีอีกไหมมีอีกไหม
ส่งบ้างที่ สนใจอยากจะกินอะไรไหมครับ
เออมีอะไรบ้างล่ะ
ร้านเราอร่อยทุกอย่าง
เอออร่อยหมดสิ
ใช่
อร่อยทุกอย่างพ่อมึงเหรอ ร้านเราอร่อยหมดกูจะได้บอกว่าอ่าถ้าหมดเราจะได้กราบถ้า
จะได้กลับ
ร้าน
มันติดซิทคอมก็ไม่ต้องเรียกมันมานะ
อยู่เจอกันบ่อยๆเดี๋ยวก็เข้ากันเอง
เออขอเวลาสองเดือน
อยากโอ้ยนานไปอยากกินอะไรครับ
เออมีอะไรอร่อยอร่อยไหมล่ะ
ที่ร้านอร่อยทุกอย่าง
อร่อยหมดไอ้ทุกอย่าง ที่ร้านเราอร่อยหมด
นายก็พลิกแพงไปสิ
กูพลิกไม่ได้ถ้ามึงพูดอย่างเงี้ย ถ้าบริษัทจะช่วยพวกกูปล่อยไอ้นุ้ยมา
โอ้ย
เออ
นางกรนางกร
นั่งก่อนเลยฮะอยากสั่งอะไรเต็มที่เลยครับร้านเรา อร่อยหมดทุกอย่าง
ไอ้
ว่าผิด
ผิดเหรอ
ครับโอ้ทำที่เราอ่า
ยังไงอ่ะ
นี่
นี่ไง
ไอ้
ไอ้ไอ้เนี่ยหายแล้วนั่นเป็นเอ้ยพี่ใจเย็นเดี๋ยวลั่นโป้งปังเสียงดัง
คือพี่จะพูดอะไรก็ได้ครับแต่ว่าขอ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 ผมอ่านนิดนึงนะครับ
แล้วมึงมีปัญหาอะไรวะมึงรู้ป่ะกูมากับใครเนี่ยออสองค์แปดหวัดดีไหว้เขา
พี่ออสองค์แปดเหรอเนี่ย
ออสเนี่ย
พี่ออส ไอตัวนี้ที่มาที่ออก YouTube ขี่จักรยานอย่างเดียวแล้วคนเข้าไปดูกันเยอะอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนู่นเห็นบอเห็นบอผู้สาวผู้สาวผู้ชอบบอ ขาวสวยนะเป็นไง
ขาวจัง
อะไรนะขาวขาวเหรอ สวยป่ะ
สวย
จะพาไปที่ไหน
โรงแรม
ไปโรงแรมเลยเหรอ
ใช่
พอเข้าโรงแรมเสร็จปั๊บ
ว้าวว้าวว้าว
ว้าวแปลว่าพูดภาษาอีสาน
อ๋อว้าวอ๋อพูดก่อนเออสวัสดีจ้าน้องสาวสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
ถามที่สาม
ขายยังนี่
พี่จะเอาอย่างเหรอคะ
เฮ้ย
เอายังได้เนี่ยล่ะ
นี่เลยค่ะน้ำมันเครื่องอิเดมิสึนะคะมาตรฐานจากประเทศญี่ปุ่นช่วยปกป้องเครื่องยนต์ทุกสมรรถนะนะคะและยังช่วยเรื่องการหล่อลื่นเครื่องยนต์ได้ดีอีกด้วยนะคะ
ขอสี่
สี่ขวด
สี่กันได้ปะ
เอาสี่กระป๋องได้
มะละกอเป็นผลไม้ที่สี่กันได้บอ
โอ้โหเฉียบขาด
อะไรของเองวะเนี่ย
พี่ขอเสียงเบาๆนิดนึงมันเสียงดังแล้วมันรบกวนสมาธิผมอะครับ
จะสอบมึงต้องแยกประสาทสิกว่า
ครับ
เอออ่านก็อ่านไปไม่เกี่ยวอะไรด้วย
เข้าล็อกเคิร์มได้ไหมได้ไหมครับ
ได้ดิ
อ่ะครับ
ได้เลย
ตักลาบเลือดไปกินดีกว่า
มะละกอเป็นพืช
ลาบเลือดจานนึง
เอาเลือดที่ไหนดี
โมมี่เป็นบ่เดี๋ยวเอาเลือดโต๊ะข้างๆนี่ละ
เอาเลือดโต๊ะไหนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่ก็จะเล่นมุกไอ้นั่นก็จะหลอก มุกมันเตะกันหมดเลยเวน
ทั้งบ้านขอโอกาสให้พวกเราสามเดือนนะ เราจะทำให้ดีกว่าพวกนั้นเลย แต่ถ้า ผ่านสามเดือนไปแล้วพวกเรายังสเปซสปะกันอยู่อย่างเงี้ย ก็พวกเราก็จะพิจารณาตัวเอง
ขอโอกาสเยอะเธอด้วย
ขอมุกเคิร์มสองมุกนะ
สามเดือน
ส่งดีๆส่งดี
ๆลาบเลือดสั่งลาบเลือดมากินหน่อย
เอาลาบเลือดมาลูกพี่
ลาบเลือดเหรอครับ
เอาเลือดแดง
ๆทำให้ได้
เอาแดงๆเลยใช่ไหมฮะ
แดงๆเลย
เอาเลือดยังไงนะ
แดงๆเลย
เอาเลือดยังไงนะ
แดงๆเลย
เอาเลือดยังไงนะ
แดงๆ
แทรกอยู่นั้นให้มันเป็นมะละกอแดงๆ
กูมาแล้ว กูแดงๆมาแล้วมันแปดแดงแล้วมันสามแดง
พวกเราผิดกันเอง พวกเราผิดกันเอง
ขอโทษด้วย
พวกเราอาจจะหลายๆคณะมาคนละที่ และอีกอย่างหนึ่งเราไม่ได้เจอกันนาน ขอบคุณครับ
ออสกินอะไร
ไม่เหี่ยว
ไม่หิว
ไอเวนนั่งนัดตั้งนาน พี่ศรีบอกหน้าน้ำตก
แล้วนะ
แล้วนี่ต้องบอกหน้าผา
ไม่เหี่ยว
ฮะ
ไม่เหี่ยว
พ่อกินน้ำตก ออสออสกินอะไร
กินเบียร์กินเบียร์
เบียร์
ที่นัดกันไว้หน้าผาไม่ใช่เหรอ
เอางี้ดีกว่าเขาจะกินน้ำตกใช่ไหมครับครับเอาน้ำตกอะไรครับ
เอาน้ำตกอะไร
หมู
น้ำตกหมู
น้ำ
ตกหมูใส่อะไรบ้างฮะ
ใส่อะไรบ้าง
มีอะไรบ้าง
ถั่ว
ถั่วอะไรอีก
มะเขือ
มะเขืออะไรอีก
แตง
แตงและอะไรอีก
กะหล่ำ
กะหล่ำ
กะหล่ำใครจะกินก็กินนะกูไม่กินนะ เอาเครื่องดื่มมา
อ่าพอดีเลยครับ
วางเลยวางเลย
อันนี้กี่แก้วครับอันนี้กี่แก้วฮะ
นับที่กี่แก้วชี้เลยลูกพี่
หนึ่งสองสามสี่
ทั้งหมดกี่แก้ว
หก
แก้วแก้ว เดี๋ยวเดี๋ยว มีนับแก้วไหม
ผมรอเข้าไปเมา
นั่งดูเลยจังหวะนี้
โอเค
เพลินๆ เพลินๆเลย
น่าเล่นน่ารัก ออกแนวน่ารัก ชนครับลูกพี่
โอเคชนชน ชนอยู่แถวไหน
อยู่อยุธยา
จังหวัด
ไปของของเจ็ด
ว่าจะค้ำรถให้สักหน่อยไม่ผ่าน
บ้าเอ้ย
โอ้ย
ขายที่ไหน
ใจเย็นไม่ใจเย็นเนี่ยพอเมาแล้วเป็นอย่างนี้ เฮ้ยระวังลูกหลงนะเว้ย
อ่านหนังสืออยู่ครับอ่านหนังสืออยู่ครับ
เออนั่งดีๆนั่งดีๆเฮ้ยพี่เขาบอกว่าพี่ออสเนี่ยเสียงดีนะ
โอ้โห
เวลาจิบๆเข้าไปล้างคอปั๊บไก่จ๋านี่ผิวเลยนี่
ติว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 เต็บเต็บเต็บ
โบโลเก้าหัวโปงา ไก่จ๋าจมหน้าไปไหน
เอ้า กับโอ้ย
ของพี่ออสเขา
เดี๋ยวไอ้นั่นเอาอ่ะ ไอ้ด้วยตัวเตรียมแล้วอ่ะเสียงเบาๆหน่อยนะครับ ผมไม่มีสมาธิเลยครับผมอ่าน
ยอดบอกมันไปนั่งดิ
ผมบอกไปนั่งที่
อย่างไรสิ
ไม่บอกคนนี้ ไม่อยากจะคุยด้วยเขาไม่อยากมองหน้าคุณ
ผมอ่านหนังสือไม่รู้เรื่องเลยครับ
นั่งไป
พี่ใจเย็น
พี่ใจเย็นครับผมนักศึกษาผมไม่อยากมีเรื่องครับ
มึงเห็นปืนครับ
พี่เล่นปืนเลยเหรอครับเนี่ย
ไม่รู้สิ ไม่รู้
มึงเหมือนไม่ได้มาคุยเหมือนมึงมาปูมุกให้มัน
พี่ของเงียบๆเลยเงียบๆกันหน่อยนะครับ
เออนั่งไปนั่งไปเฮ้ยไอ้ตามจัดหนุกๆมาดิ
โอเด้เพื่อนเอ่ยคือดังเคยกันกันสังสรรค์กันจังหวะเวลาว่างว่างขอเก็บ
เฮ้ยพี่ครับ พี่ไม่ได้ยินเหรอครับผมอ่านหนังสือครับพี่
คุยกันไม่รู้เรื่อง
แค่ปากปากตายพออย่าให้ตายนะนุ้ยนะ
เอาแบบนี้เหรอพี่เฮ้ยลูกพี่ใจเย็นก่อนดิ
ทุกคนรอมึง
เนี่ยเล่นกดดันอย่างเงี้ย ก็ปล่อยไปสักพักก่อนมึงทักนู่นทักนี่
เขามึงมาขนาดนี้แล้วไม่ใครรอมึงเลยตัวเนี้ย ตอนนี้เขารอมึงเลย
พักปากดีนะ
ให้ผมสองคนได้อ่านหนังสือครับพี่
หัวเราะ
แล้วรอทำไม
เราเป็นดาวร้าย
แล้วรอทำไม
อะไร
ทำไม
ครับ
เรื่องทำไม
ทิ้งปืนด้วย
เฮ้ยโดนแล้วโดนแล้วเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วพี่
เฮ้ยพี่
ตายเลย
พี่มาพี่ใจเย็นพี่
เดี๋ยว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 ไอ้เหี้ยเป็นฝั่งกูได้ยังไงวะ ไม้มันกลายเป็นฝั่งกูเหรอ
นี่นะก่อน
ยอดเลย
พี่ออสสุดยอดเลยฮะ
เอาเอาพวกเราไว้เถอะครับเรามีออส
เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน
รักนะจ๊ะ
แล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา เราจะทำ
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.